สวัสดีครับ อยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับวันนี้มาดูเต็นท์ที่พักครับ ทีมงาน ชอบมากเลยครับ ชอบที่พักครับ นู่นมีคนงานล้างจานนะครับ เจ๊ใหญ่ล้างจาน ดูอะยังรู้เลยครับ ได้บ่อดินใกล้ด้วยครับ ไม่มีแห่ก็มีแมคโครวิ่งครับ โอ้อยากขับ104มากเลยครับ เดี๋ยวมาขับรุ่น6กับ104ป้ายแดงมันจะเป็นยังไงครับ ต้องดูดินก่อนครับ ถ้ามันขุดง่ายก็จะขอเขาขุดครับ มันปาด slope ด้วยฝีมือมากเลย เขามีปีกครับ โอ้ นี่แหละเขาเรียกฉลาดครับลอกเอาหน้าดินออก8 คันนะครับ แมคโครขึ้นหลังเสืออย่างเดียวครับ ดูกุ๊กกูครับ เสียกุ๊กกูนะครับ <laughs> พี่ชายขับแมคโครน้องชายขับ6 ล้อครับ มีแต่คนรวยๆนะครับอยู่นี่ อู้ดินดานครับ ดู เขามีปีกช่วยครับ ภูสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับ ไม่รวยมันรู้ไปครับ ทั้งแห่ทั้งแมคโครครับ เพิ่งได้ปีกว่าๆครับ แม่เล่าให้ฟังนะครับ ตั้งแต่มีมา ถือว่าเบาๆครับ ตามที่เล่าให้ฟังครับ โดนโกงไปประมาณ 30,000 กว่านะครับ1 ปีนะครับ อันนี้แค่เริ่มต้นถือว่า ธรรมดามากครับ ไม่เท่าไหร่ครับ ไม่เยอะ แค่นี้ถือว่าไม่เยอะครับ วันนี้ก็มาซื้ออะไรไปทำโรงสีครับ ไปเจอ FC ครับ เจอ FC ขายอะไรให้ครับ พอดีเลยครับ ให้ไปทำโรงสีให้เลย มันมีปัญหาผมแก้ไม่เป็นครับ แกบมันลงครับ บอสก็ใส่ลายแต่ แหนมหักแน่ราม แหนมหัก แหนมหักแน่
ไปว่าจะเปิดไอ้ใส่ในงวง
เอ็งไปใส่คอกเลยไป ใส่คอกเลย งานเมาบ่ งานเมาบ่ ใส่จะนับเลย เท่าไหร่นี่ เที่ยวเท่าไหร่ อู้ ได้เยอะว่ะลงไหน ก็ไม่ไกลมากเลย แล้วไม่มีที่หลบกันเลยครับ ถึงไหนนี่ ขับรถปีเดียวเก่งมากเลยฝีมือครับ ดูครับฝีมือกุ๊กกูครับ เจอแต่ด่านเลยครับ มันต้องอย่างนี้ครับ ถ้ารถเยอะ เราต้องยืนหลังเสืออย่างเดียวครับ แบบนี้ก็เปิดหน้าดินไปสัก1 เมตรก็ได้ครับ เปิดหน้าดินไปขายสัก1 เมตร โอ้กุ๊กกูฝีมือมากครับ ดูมีกรีดข้างอีก มันเป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ แต่อย่าลืมว่าเขามีป้ายแดงแล้ว เดือนละ 60,000 นะครับ เดือนละ 62,000 นะครับ คุณต้องส่งอีกเท่าไหร่ครับ อันนี้ดาว 500,000 เดือนละ 62,000 ครับ มันเหมือนเยอะเหมือนน้อย แต่ว่า คนเรามันคิดไม่เหมือนกันครับ ถ้าหน้าฝนเราไม่มีงานเราจะทำยังไง มันก็เป็นอะไรให้คิดตามอีก ดีหมดครับ ใครจะไม่อยากได้ป้ายแดงครับ ถ้ามีทุนครับ ดูพุงกระเพื่อมเลยครับ คนขับ กุ๊กกูน้อย ฝีมือมากครับ สันน้อยยังไม่มานะครับ สันน้อย โอ้ อันนี้เขาเรียกขุดเอาหน้าครับขุดเอาหน้าเพราะว่า ดินขี้เหร่แล้วก็ เอาลงกระบะกันครับ แล้วก็เอาหน้าดินขึ้นบนครับ มันขนาดนั้นเลยครับคนซื้อสมัยนี้ครับ ดินก็ขี้ไล่แท้ดินคือก้อนใหญ่แท้ แต่แบบนี้อย่าว่าทันงานนะมันต้องเจอ200ครับถ้างานขนาดนี้ครับดูรถ แสบตาแล้วครับคันนี้ล็อกกี้ <laughs> อัดตูดอย่างเดียวเลยครับ ยอมค้นหาบ่อดินครับ หาบ่อดินได้กลางหมู่บ้านเลยครับ สะใจเลยครับ ดินเยอะด้วย รถเขาสะอาดมากครับเนี่ย คือบ่เต็มจักเทื่อละกู มันบ่เต็มมือบ่เทียเลย ได้เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ